คือคุณย่าไม่อยากยืนใกล้ๆยาย่า คุณย่าขอไปยืนข้างณเดชน์ดีกว่า
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีทุกคนครับ
ว้ายนี่ไงก็หนูก็ยืนข้างแบบว่าณเดชน์แล้วไง เห็นบอกเมื่อกี้นี้ยาย่าทุ่มเทมากเลยเธอวิ่งมาจ้ะเธอวิ่งมาจากฝั่งโน้น กลัวมาไม่ทัน
รถติดค่ะ
ใช่ไหม เห็นไหมทุ่มทุนมากๆเพราะฉะนั้นนะคะสองคนมาในตัวแทนของ
ประเทศญี่ปุ่น
นี่ผูกพันอะไรยังไงกับญี่ปุ่นไหมเพราะรู้สึกว่าสองคนแต่งแบบนี้บ่อยเนอะ
ครับผม
แต่คราวนี้ก็พิเศษยิ่งกว่า
ครับผมพิเศษยิ่งกว่า
ให้เชิญชวนนิดนึงนะคะทุกคนมาช้อปปิ้งกับกิจกรรมในครั้งนี้
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับแคมเปญดีแบบนี้นะฮะมหกรรมนะครับลดกันให้มันรอบโลกนะฮะชื่อก็บอกไว้แล้วว่ารอบโลกนะครับผมว่า ใช่ครับพี่ ซื้อนะซื้อของเนี่ยจาก Big C Big C ลดให้แล้วนะครับคุณยังมีสิทธิ์เอาใบเสร็จเนี่ยไปแลกนะครับเพื่อลุ้นไปต่างประเทศได้นะครับไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศสนะแอฟริกานะครับผมหรือว่าจะเป็นญี่ปุ่นแล้วก็อเมริกานะครับผมเลือกได้เลยว่าอยากจะไปที่ไหนนะครับ
ค่ะ ใช่ไหมส่วนตัวสองคนก็มาเป็นตัวแทนของประเทศญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นก็มีเกมนะคะในสไตล์ญี่ปุ่นด้วยนั่นก็คือเกมช้อนปลา
ครับผม ช้อนปลาครับ
ช้อนปลาพาเพลินให้ยาย่านะคะลองสาธิตนิดนึง
ได้เลยค่ะ
นี่
นี่คือต้องเข้าไปว่ายในนี้แล้วก็พยายามหยิบมาให้
อยู่ตรงนี้ดีกว่าครับ
อ๋อโอเค
ดอกไม้
ถือดอกไม้นิดนึง หนึ่งสองสามลองจับเวลาดูนะคะว่าจะได้กี่ตัว อ๋อนี่แล้วก็เอาใส่ไว้ อย่างนี้ได
ใช่ครับรู้ไหมเพลินตรงไหนฮะ
้ ตรงไหนคะ
เพลินตรงที่ได้มองหน้าน้องระหว่างช้อน
เราก็รออย่างนี้แหละขอบคุณค่ะเดี๋ยวคืนอันนี้ก่อน
ไม่ เห็นว่าเงียบ
มันต้องเรียกเรตติ้งนิดนึง วางไว้ได้เพราะฉะนั้นให้น้องยาย่าเชิญชวนนะคะให้มาเจอกับยาย่าได้ที่ไหนเอ่ย ใช่แน่นอนเดี๋ยวยังไงนะคะไปเจอกับณเดชน์และยาย่าควงคู่กันมาได้นะคะให้ฝากถึงกิจกรรมครั้งนี้ปิดท้ายกันค่ะน้องยาย่า
ครับผม
ค่ะก็อยากให้ทุกคนนะคะมาซื้อของที่ Big C กันเยอะๆนะคะ เพราะว่าครั้งนี้ Big C เขาลดจริงค่ะ แล้วก็ยังมีรางวัลด้วย สามารถไปเที่ยวต่างประเทศ ซึ่งเป็นโอกาสที่ดีมากค่ะ มาซื้อกันเยอะๆนะคะ
ลดอยู่แล้วก็ลดเข้าไปอีกนะนี่เป็นลดเป็นครั้งปีที่2แล้วนะฮะ
น้อง นี่ ค่ะ
ลดครั้งนี้ยิ่งใหญ่กว่าเดิมเนี่ยก็อยากจะเชิญชวนครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องนะข้างนอกนะครับผมนะขอมือหน่อยครับข้างนอกครับ
น้องณเดชน์ขอมือค่ะ
อย่าลืมนะครับอยู่แถวนี้ต้องมาช็อปนะครับ
ใช่แล้วทั่วประเทศเลยนะคะกับกิจกรรมในครั้งนี้เพราะฉะนั้นขอเชิญชวนนะคะเซเลบของเราทุกท่านนะคะมาถ่ายภาพ